ทุกคนเคยคิดไหมคะว่าสิ่งที่เราอยากทำก่อนที่เราจะจากโลกใบนี้ไปคืออะไร ถ้าเป็นในตอนเด็กฟ้าเคยคิดไว้เยอะเลยค่ะ แต่ก็โชคดีที่ในตอนนี้ ความฝันของฟ้าก็ได้เป็นจริงหลายอย่าง และได้เกิดขึ้นจริงแล้ว แต่ทุกคนเชื่อไหมคะว่า ความฝันที่ได้เกิดขึ้นจริงแล้ว ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองซะส่วนใหญ่ แรงบันดาลใจ หรือว่าแรงผลักดันที่ทำให้ฟ้าสู้ในทุกๆปัญหา ก็มาจากครอบครัว คนที่อยู่ข้างหลัง หรือว่าคนที่ล่วงลับไปแล้ว ใจจริงๆค่ะ แต่ก็ยังมีความฝันอีกหลายอย่างเลยนะคะ ที่ฟ้ายังไม่ได้ทำหรือยังไม่มีโอกาสได้ทำ จะว่าไปบางความฝันก็เหมือนคนสติไม่ดีเหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะมีความสุขกับการที่ได้พาตัวเองไปกินอะไรอร่อยๆ หรือว่าไปเที่ยวในที่ที่เราอยากไป หรือการมีเงินทองมากมาย หรือว่ามีชื่อเสียงที่โด่งดัง ไม่แปลกหรอกค่ะ ฟ้าเองก็มีความรู้สึกต้องการเหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่ความสุขของฟ้าทั้งหมด ไอ้ที่บอกว่าความฝันที่เหมือนคนสติไม่ดีอะฟ้าเคยคิดที่อยากจะออกไปนอกโลกด้วยนะคะ อยากรู้ว่าที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็กกาแล็กซี่มันเป็นยังไง บนดวงดาวเป็นแบบไหน แล้วก็ดวงจันทร์สวยแค่ไหน ทุกครั้งที่มีโอกาสได้ขึ้นเครื่องบิน นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ฟ้าอยากนั่งริมหน้าต่างทุกครั้ง อย่างน้อยก็เป็นช่วงที่เรามีลมหายใจหรือว่ามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ดีอยู่ใกล้มันที่สุด แล้วถ้าหากวันหนึ่งที่เราไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว ก็ขอให้ตัวเองได้ไปอยู่บนดาวดวงเล็กๆสักดวงบนท้องฟ้า ไม่แน่ว่าเราอาจจะไปเจอคนที่เรารู้จักหลายคนก็ได้นะคะ